ถ้าแม่มีเวลาแม่สิตัดมึงนี่ออก
แต่ทำไม
มันหวนหวย
ไม่ได้มันเป็นชุดราตรีสวยๆ
ราตรีสั้นก็มี
แล้วเหมือนแบบว่ามันควีนอ่ะ เหมือนเจ้าหญิงเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าหญิงแบบเจ้าหญิงใน
เจ้าหญิงต้องต้องใส่หมวกใบใหญ่ๆได้เก่ง
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่เราไม่ได้หาไงแต่ที่แกฉุกเฉินมาก เล่นเข้าไปใส่แบบฉุกเฉิน
เจ้าหญิงตัวโกงอ่ะเออชุดดำอ่ะ
โกโก้งนี่ โอ๊ย
ไม่อยากเป็นตัวโกงหรอ
เป็นนางเอก อันนี้ต้องต้องพันแขนขึ้นเพราะว่ามันสิมันสิอันนี้ มันจะนี่โคก
เรียกว่าชุดอะไรนะคุณ
ไม่หมด
แล้วก็ลากพื้นนะจ๊ะ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวค่ะเดี๋ยวจะไปงานเนี่ย
อืม
วันสุดท้ายอ่ะเจ้าพ่อพญาแล
อ๋อ
เอาวันสุดท้ายแล้วเหรอ
เผื่อมีใครฝากหิ้ว
วันสุดท้ายแล้วเหรอ
วันสุดท้ายแล้วเหรอ
วันที่ยี่สิบใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนไม่ทราบเหมือน
ใช่ค่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
บ่ บ่
ไปกินขนมครกเจ๊แขก
อ๋อ
บ่หูมือบ่หูเว้นดอก
เออไม่รู้ว่าวันไหน
เอาจากนี้ไก่ชุมแพ
จันหอมไม่น้อย ไม่ได้เพิ่มตำมั่วอีกเพิ่มตำมั่วอีกหนึ่ง จ้า เดี๋ยวไปไปหาป้าต่ำกันเด้อ
สวยทุกวัน
ฮะแล้วมึงว่างหันกับว่าสวยเด้อ เขาก็สวยออกมาว่างหัน
เมื่อวานนี้ยิ่งจื้อถึงนะ
ลูกค้าออกไปหลายรอบแล้วทั้งเรียนทั้งเอาสินตุ่มเอิกมาขายของทั้งทั้งไม่เอา เหนื่อยมากเลย ปะลี่ เงินหน่อยเบิดโอ้ยเงินคือเบิดว่ะบ่มีเงินฮอดสิทอน ไม่มีฮอดตังทอนเลยบ่มีฮอดตังทอนติจันเอ้ย มันเบิดเท่านั้นล่ะเงินก็ได้ <laughs> เงินอืด <laughs> หมดแล้วแม่นบ่นี่
ต้นหมดแล้ว
เหลือโต๊ะใหม่เนาะโต๊ะใหม่โต๊ะหนึ่ง